พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ วัดศิวดลคือ the best ในการกิน
กิน
ไปมาเราจะเปิดไก่หน่อยที่เขายอมขายเห็นไหมที่แรก
เฮ้ย
ไก่หน่อยใส่กล่องสีเห็นไหม
กินให้มันเบิด
ไหน
บ่หลายดอกซ้ำนั่น
อุ้ย หมูหนึ่งตัว วัดศิวดล
หมูน้อย
ไอเอกเจ้ากัน
มันหมูแตก
เอาอีก
มากินข้าวพี่น้องพี่นะ
ที่ปาก
นั่นแหละมันเลิศ
เอาอีกจังจังไว้
ข้าวปุ้นบ้านยี่ดาข้าวปุ้นข้าวปุ้นแม่หน่อยว่าแต่มื้อวานนี่แต่ว่า
แซ่บ
อุ่นแล้วแซ่บน้ำ
แซ่บแซ่บ
ชั่วโมง
นัว
แซ่บครับ
ชั่วโมงกินเนี่ยเนี่ย
ๆแม่นพี่น้องพี่น้องก็น้ำข้าวปุ้น
สิพาเบิ่งพระเอกกินแล้วกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บตอนแรกเปียพรมันอยู่ในพี่น้องพระเอกเลยกินไอ้โบไอ้วัดกินไปแต่แซ่บแห้ง
แม่ผักก็กรอบ
อะ อือ
แต่มาซิมดูซื้อได้ไหม
กินสามารถยั่วให้เขาอยากกินได้แล้วนะที่ก็หิวเขาวกินเขาวแล้วก็มานี่
เลิศเยอะเลย
เอ้าผักกรอบแล้วหยังคือแขวรถหรือว่าคือแขววอง
เอา
อยู่ดีกินดี
เขาปลอมออกป่ะ
มาถึง
เราไปใส่แล้วไม่ติม
พี่น้องผู้ไก่ทางไปทางมากก็จะเริ่มแวะเด้อ
เชื่อแม่ติมเนาะพะนะ
นี่กินล้วน
หมกหมก
เราซื้อซะ
ๆกินยั่วพี่น้อง
แม่ติมบ่มาติ
บ่เคยกินนั่นบ่เคยกินหมูหันกับเขาวจักเทื่อมีแต่กินเล่น
แม่บักทั่วผู้ละเครื่องมา
อหย่าง
ผู้ละเครื่อง
อันนี้เทื่อแรกเลยกินหมูหันกับข้าว
แบ่งครึ่ง
แดงครึ่งบัดครึ่งหนึ่ง
อีหลีบ่เคยกินหมูหันกับข้าวจักเทื่อ
เอาข้าวเหนียวมาให้แม่แม่กินกับปุ่นนี่แม่ก็กำมา
บักทั่ว
ผมไม่เคยกินหมูหันเนี่ย
สอนมัน
ขอบคุณแซ่บแม่วะ
นี่หมูทอด
ได้บ่แม่
กินไม่เป็นอะนะมัน
นี่มา
หมูหัน
กินแล้วกันมันนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมหมู
ตาหน่อยมาตอน
หมูหัน
หมูเหลือแต่สี่โครงแล้ว
หมูหัน
เดี๋ยวเจ้าของเฮือนไปใส่ละบัดนี้
เออ
เจ้าของเนี่ยไปไหนมัน
ไอโยมันเหลือเนื้อเล่มมันกินเยอะ
คุณนี่เตือนแบบว่ากินล้วน
ย้อนกระดังก็เก่าเลยเหรอเจ้าย้อนเสียงเนี่ยอืมเบอร์นี่ย้อนเสียงของแท้
ซิมซื้อ ด่าคนเบิ่งนะแม่นคนเบิ่งสีของเขาน้ำจิ
เออ
อย่าข้ามแอวบ่เป็นแม่ครัวน่ะ
ๆซิมไหมพี่น้องเออ
วัดเอ้ย ป้าน้องไปเล่นวัดได้กินเบิดนี่
มาเบิร์ดดอกเพื่อ
มาขึ้นขึ้นสากว่าเบาเอก
เพื่อ
เบาเอกขึ้นสากว่ามาขึ้น
ขึ้นตัวขึ้นซุมือมันสิมีบกพร่องจักเทีย
โอ้ ไม่มีพอแล้วป่ะ
เออ
บ่มีบกพร่องจักเทื่อ
อากาศไม่ใช่ปะ ไม่ใช่
มาปากมันก็ได้หมองแสบของหมู
เอาเรียกของบอกเอกก็จะ
มองอะไรมันเสียบด้วยนี่
สันงอนวะ
อืม
โอ้
โดโดโด
น่าจะไม่หมองหนึ่งแสบก็สันงอน สันไพ่
โอ้ยเพื่อนเลย
โดครับ เดี๋ยว บักโลเอาไปเอา
ไป
ฉันแทง
เออ
โอ้ย
โด
อุตส่าห์ว่าลบเลย
ทำไมทุกคนต้องทำร้ายนี่ด้วยอ่ะ
โด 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 มาเนี่ยมา
ไม่กล้าไม่กล้ามองหน้าเขา
ผักกรอบกรอบเนี่ยเพิ่นใส่ใส่ตู้เย็นมาว่าหั่นแม่ติ๋มมา
เอาแม่ แม่มาและบอก
อีผู้ใดไหม
เอาเขาแล้วเขาก็มา
แม่มากินข้าวแม่ครับ
อืม
ครับ
บาย
ไม่ใช่พ่อกะเฮา
พี่กาวแล้วเถอะลูกไปกินข้าวก่อนบอก
หอมแก้มก่อน
จูบปากก่อน
สิมีบุญหอดต้มบักฮอยบ่น้อมากินหลายแนว
โอ้
มืออื่นก็มาไม่ได้ได้มืออื่นก็อยู่ไกลๆงานมืออื่น
ญาติบ่ ยังว่า
ออกจากงานมาผีก็ได้
มันเป็นเนื้อมันเหนือด่านเนี่ย
เกรงใจ
เนื้อมัน
อุ้ยว่าเหรอ
เกรงใจบ่ดิ
เกรงใจ
ให้บอกไม่ก่อนนะ
เกรงใจ
อุ้ยเกรงใจจังเลยอะ
เออ ขอหมูหันอีกตัวเด้อพอ เกรงใจเหลีย
เกรงใจก็จะซอกโตสร้างเลย
บ่กล้ากินหรอกอย่างผู้อื่นบ่ได้กินน้ำ
ว้า โหสอนอะ
มาเรียนศรีสะเกษดูดูสิเฮ็ดหน้าไปแปดให้คือจะบ่ยั่งเนาะ
แต่ก็เอาอีกจังหน่อยก็ยังดีมันดิ
วะ
อันนี้ก็ได้ยินแต่เสียงเจ้าของเรือนมาหั่น
ไปทางไหนล่ะ
รักโลกที่สุด
น้ำของบริตะเฮงนี่
เจ้าของเรือนก็ไปนั่งตากแดดเนาะบัดนี้เนาะ
พี่รักครับ ขอน้ำก่อนหนึ่งครับ
เอาละ
พี่วัด
นี่น้อง
หนูให้พี่นี่เอาไหม
นะไม่เอาอิ่มแล้ว
แม่ภาษาก็กินได้ไหม
เข้าไปเนี่ย
นี่ไหนจะแซ่บ
คลิปแล้ว
โอ้ย เกินไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ไม่มีอะไร ย้ำกินล้วนๆ กินล้วนๆคลิปนี้คือกินล้วนๆบ๊ายบายครับ
ซิมซื่อๆบ๊ายบาย
แม่กับลูกพากันช่วยผักล่ะพี่น้อง
เห็น
ต่อลงเด้อ
สองหนังเนี่ยผ้าแม่กินเป็นจะแซ่บแม่ก็เลยกิน
โอ้ย
กินบ่ได้
คนเมืองตั้งสี่พันเออเปิด
ลืมเปิดได้เลยติ
โอ้ มันค่าถ่ายคลิปดีป่ะไม่ได้นะ
หือ
ไปกินปะ
แบบนี้ว่าที่มาซุมื้อมาหมูมื้อละโตนี่เนาะ
ไอเอกไม่ใส่แล้ว
เจ้าภาพนั่งกินข้าวแต่ว่าแขกนั่งอยู่เปพุ่น
อืม
อืมเจ้าภาพนั่งกินข้าวแขกนั่งอยู่เปเด้อ
ผู้ใดเห็นเอกอาทิตย์เนี่ย
มาเด้อแขกกินข้าวเด้อแขกเด้อแขกมากินข้าวน้ำเจ้าภาพเด้อนั่งกินเปื่อยๆอยู่พุ่น
เห็นนั่นแค่กินก็ยี่ก็ยิ้มได้ดอก
อืมอหย่างเนี่ย
ไม่เหนียวนะ
ไม่จริงเลยนะเนะ
อิหยังคือแหนคักจังนี่แหม่
หมูค่าแขว
ติ
มันแสบไอ้ถ้ามันบ่ได้เห็นมันบ่แสบเนี่ย
บาดคนพ่อใหญ่เพิ่นเบิด
เอื้อมแล้วมัน
ไปนอนได้บัด
ได้เวลานอนแล้วบ่ว่าท่าต้มปลาติต้มปลาไว้มื้อแลงเนาะ
ต้มปลายังหมูก็บ่เป็นตูล่ะข้าวปุ้นก็บ่เป็นเข่ง
ยังว่านี่แหล้วก็สิอิ่มก่อนแล้วต้มปลา
เรียนบ่
อิ่มแล้วแม่ทั้งนี้ อู้แม่นหยังล่ะ
ยังอ่ะ
หือบำรุง
อันนี้มันอันนี้มันก็สิแบบว่ามันก็เละเละประมาณ
แม่เอาไว้ไสนี่
เอาเอามันนี่ลูก คือจังสมัยกวน
เฮ้ย ไว้ข้างหลังเดี๋ยวไว้เองก็ได้
ขายน้ำปั้น
โอ้วันผู้ใดวะคุณแม่แก้มมาซักผ้า เนี่ย เพิ่นเอาเทอั่นเศษแนวกินไว้ไสเนาะแม่แก้ม ให้อั่นปลานี่บ่นี่เด้อพี่น้องอื้อขออนุญาตเด้อให้เพิ่นก่อนชำระให้เพิ่นก่อน ผู้ใดสิล้าง เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้างอันรอบแรกให้เพิ่นก่อน <laughs> รอบสองอย่าให้เพิ่นเอาขึ้นอันนี้ไว้ล้างเศษไว้อื้อนี่เด้อแม่แก้มซักผ้าพี่น้อง
นอนตอนตุ๊กตา
มอง
มันเตรียมพูดดีแล้วมันเตรียมพูดมันเตรียมพูด
ไว้ได้เป็นดาดฟ้าชมวิว
แม่นเป็นดาดฟ้า
ข้างบนก็ดาดฟ้าบอก
อัน
บ่เนี่ยแบบเรียกว่าจะหอละครั้ง เขาแรง เลยถาม
ฟังเพลงชิลๆเทิงร้านเออ
เฮ็ดบันไดขึ้น
แม่น
ไปนั่งกินลมชมวิว
ชิล ชิลชิลหลับคาหั้นโลด
กินลมชมวิว จ้า ขอบคุณ
ป๊าด อันนี้เมนูหยังน้อนี่แม่
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มปื๊ด พี่น้องพู้นน่ะแนวกินบ่ได้สุกแต่ว่าคนทยอยเมือแล้วเพราะว่าเพิ่นอยากนอน สิเหลือบ่แม่นสิได้มื้อแลงบ่แต่ละคนก็ได้แม่
คือฝ่าเมื่อถ้ากิน
เดี๋ยวท่าลวกจิ้มก่อนซั้นแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ล่ะ เจ้าของบ้านปลื้มปิติหลาย กินหยังไปล่ะเจ้าของบ้านนี่
กลับบ้านก่อนมันมีพัสดุส่งไปบ้านแต่ว่าเอามือนี้ก็เจ้าจะมือไหนก็จะลงเทียบแล้วไหม
โจ
เอิ้นไผเกาะ
โจ
เออเอิ้นโด่
มา
โจโจ
ไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าเอิ้นบ่อยไหม้เดะ ไอ้วัดบ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้ยเห็นนั่นงอปลาห่วงจะกิน
เวลาโยกไปสีมันสีม่วงนะ
ก็มาครับว่านิ่งแล้วครับนี่ลื่นแล้วนี่
เปลี่ยนแล้วบ่ เอาล่ำลาคลิปนี้นะครับสำหรับแม่ปีก็ได้วันมาขายลอตเตอรี่
เอา
ล่ำลาก่อนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ